ม้าอรนภาอวดโมเมนต์กับลิซ่า Blackpink งานนี้เขาเป็นฝ่ายเข้ามาทักเอง นับว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักระหว่างดารารุ่นใหญ่อย่างม้าอรนภา และสาวลิซ่าลลิษามโนบาล หรือลิซ่าวง Blackpink ซึ่งทางด้านคุณแม่ม้าได้โพสต์ไอจีส่วนตัว เผยภาพคู่สาวลิซ่าพร้อมกับระบุแคปชั่นว่ามาเกาหลีครั้งนี้ดีใจมาก เดินดูเสื้ออยู่ในร้านแบรนด์หนึ่งใน section ที่เงียบสงบ ได้ยินเสียงผู้หญิงสองคนคุยกันเป็นภาษาอังกฤษที่โซฟา แต่เราไม่ได้สนใจนอกจากดูเสื้อผ้าไปเรื่อยๆ พอเดินใกล้ๆสองคนที่นั่งอยู่นั้น ก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง เรียกพี่ม้า เราหันไปมอง เสียงที่อยู่ใกล้มากๆ เห็นหญิงสาวคนหนึ่งใส่หน้ากากอยู่ ดิฉันทำหน้างง ผู้หญิงคนนั้นพูดว่าลิซ่าค่ะ ฉันก็ยังงงอยู่ลิซ่าไหน จึงบอกว่าถอดหน้ากากสิ พอถอดออกมาคือลิซ่าจริงๆด้วย ดิฉันตกใจและดีใจมากๆที่ได้เจอเธอ ดิฉันจึงพูดว่าขอบคุณมากนะ ที่ทักพี่ ดิฉันขอกอดนางและตามด้วยการขอถ่ายรูปได้ไหม ต้องถามเพราะนางมากับผู้จัดการ นางบอกว่าแต่ถ้าขอทาปากหน่อย เพราะเพิ่งลงจากรถจากปารีสยังไม่ได้ล้างหน้าเลย แต่มาช้อปปิ้งได้อีอีเพราะคืนนี้นางต้องไปงานของ Bulgari จึงได้รูปนี้มาโดยการขออนุญาตไปที่เรียบร้อย เราคุยกันอยู่นานพอสมควร ด้วยความภาคภูมิใจที่เธอก้าวมาอยู่ถึงจุดนี้ได้ปลื้มใจนางจริงๆ นางบอกว่าจะได้ไปเล่าให้แม่ฟังว่าเจอใคร และบอกว่าไม่ได้คิดอะไร ที่ได้เจอพี่ม้านางตื่นเต้นพอกับเรา ใช้เวลาเมาส์นานเราเลยบอกว่าบอกผู้จัดการเธอด้วยนะว่าพี่เป็นใคร จะได้ไม่หงุดหงิด แต่ผู้จัดการนางก็เป็นคนถ่ายรูปให้เรา ดีใจที่สุดที่ลิซ่าทักดิฉัน เด็กคนนี้น่ารักจริงๆ ถึงไปได้ไกลขนาดนี้ถึงยิ่งใหญ่ระดับโลกขนาดนี้นั่นเอง ขอขอบคุณลิซ่า Blackpink และม้าอรนภา
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า